ไปไหนครับ
มานี่ครับ
อ๋อ วันนี้จะพามาดำปลาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ มาตกปลาทุ่นครับ
ค่อยๆลงนะ
วันนี้ผมก็
นะวันนี้มาดำปลากัน สะพานหนึ่ง
ก็
โอ้
ผมแค่มาเล่นน้ำกับตกปลา
พาลูกชายมาดำปลา
มาดูครับ เอา ที่ไหนอะ
เนี่ยคลอง ใต้สะพานนี่เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะลูกสะพานหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เรียกว่าสะพานหนึ่ง
เอาเขา
น้ำใสมากเลยตอนนี้หน้าหนาว
เขาดำปลาตรงไหนอะ เอาเขาดำปลากันตรงไหน
น้องเดินตามคลองนะลูก
ฮะ ไหน
ไปไปเดินตามคลอง นี่สะพานหนึ่ง
มาดูกัน
ช่วงหน้าฝนนะโหตรงนี้ปลากดก็เยอะมากเลย
วันนี้
นี่นี่ตอนนี้ก็ อากาศ
ตอนนี้ผมจะมาทำอะไร
เข้าหน้าหนาวแล้วมันก็แล้งแล้วดำปลากำลังดี เดี๋ยวเราไปดูกันครับเสียง <laughs> นี่ดำปลานี่
โอ้ย เยอะ
ไม่ได้ ไม่มี
ยิงไม่ติด
ปลาอะไรอ่ะ
ขาวเลย
โอ้ อยู่ใต้นี่แหละไปไปมาๆเนี่ยปลาพวกเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย
ยิงปลาดุก
ปลาดุกเหรอ
เออตัวใหญ่นะ
มันก็วนแถวเนี้ยแหละอย่างเงี้ยน่ะมันก็อยู่แถวเนี้ยแหละมันไปไหนหรอก พานใหญ่ <laughs> ดั้งเดิม <laughs> เขาดำมาแล้วสามสิบกว่าปี
อ้าวติดเหรอ
เนี่ยคิวเนี่ยเล่นตรงเนี้ย
ดำดำดำ
นี่เล่นข้างล่างตรงเนี้ยเล่นใกล้ๆพ่อเนี่ย เดี๋ยวให้พี่เก้าเขา เขาดำ
ดำดำดำ โอ้ย
ต้องไปใกล้เขานะ อืม
ไม่อยู่แล้ว ดูก็ไม่อยู่แล้ว
น้ำเค็ม
ไม่ไปไหนแล้วมันก็วนอยู่แถวนี้แหละมันแอบอยู่แถวนี้แหละ
ดำน้ำด้วย ปวดดีตี้มากเลย
คลอง โคตรยาว
ดำสนุกมากเลย แต่มันไง
เนาะไม่สบายแล้วมั้ง
ฮะ
เอาเนี้ยไม่ต้องโดดนะ เดี๋ยวป้าเขาหนีหมด
ขอบคุณเลย
อย่าโดดตรงนั้นลึกนะลูก
ตรงนี้น้ำไม่ลึก
ลึกดิ
เฮ้ยว่าว่าเจอปลา ปลาเนี่ย ปลา
อืม
ลาย นี่ฮะเจ้าไอ้นี่ เอาขอโทษนะ ขอโทษนะครับ ผมมีแต่หัวใจ
เนี่ย
คิวเอ้ย อืม
ที่หยดคอ
<laughs> นู่นที่ใส่ปลานู่นเขาจับอยู่อะ
ลึกเปล่า ลึกปะ
เฮ้ยดีเกิน โดนท้องอ่ะ เรื่อยเรื่อย
สักหนึ่งช็อต
ได้เปล่า
ได้ ถูก เมื่อกี้กำลังจะยิงไอ้เหี้ยลงมาล่างอ่ะ
ได้ได้ได้
มุดเข้าไปลึกๆข้างใน
เฮ้ย
หนาวแล้วเหี้ย
คิวไม่หนาวไง <laughs> เจอไหม
หนาว
นี่ร้อง
ไม่เจอ
หนาวหนาวคุณ น้ำคุณวะ น้ำน้ำไม่ลึกแค่เต็ม โอ้ย
หน้ามีนะตรงเนี้ย ข้างล่างมันโล่งเหรอ
น่าจะมีแหละน่าจะมีแหละแต่เรา
ข้างล่างมันโล่งจังเหรอ
โอเคเจอละ
ไป บายบาย
อืมคิวจะดีดน้ำไหมลูก
อะไร
ให้ดีดน้ำไม่หนาว ดีดน้ำให้มันหนาว
นาชาเลีย
ปลาชาลิว
เหมือนทางบ้านพี่หมอนจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วนะบอกดิ
ไม่กลับครับ
กลับดิ
ไม่
หนาวแล้วไปกลับแล้วนะพ่อไปแล้วนะ
ยังห้าโมง
หนาวแล้วเล่นไปเดี๋ยวไม่สบาย ไปโอเคกลับแค่นี้พอจบครับ
ไม่